เว้าถึงองค์กฐินทานให้ท่านฟังแต่เพียงย่อบุญกฐินนี้นอ มีเวลากะทำหน่อยบ่หลายปานขันบุญอื่นทำได้ปีละครั้งพระโคตั้งระเบียบการ
ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้ทุกคนนะครับ นะครับคลิปนี้นะครับที่พามาเบิ่งชุมชนชุมชนหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่นกำลังสิร่วมกันเฮ็ด บุญกฐินนะครับเฮ็ดบุญกฐินสามัคคี นะครับชุมชนนี้เพิ่น กำลังสิตั้งเข้ากันนะครับ เตรียมงานนะครับเตรียมการเตรียมงานที่เฮ็ดจัดงานบุญกฐินกัน นะครับซึ่งมื้อ มื้ออื่นนะครับจะเป็นวันร่วมนะครับมื้อนี้บ่ทันได้ฮอดมื้อบุญเด้ทุกคนนะครับ เพิ่นกำลังจัดเตรียมความพร้อมกันอยู่ กำลังจัดสถานที่ อุปกรณ์ในการจัดการจัดงานเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพิ่นก็สิร่วมกันให้มันแล้วเสร็จภายในมื้อนี้ล่ะ บ่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้แก่นะครับคนในชุมชนนี่ล่ะ เพิ่นก็สิออกมาร่วมกันอยู่ที่ศาลากลางบ้านเนาะ เพิ่นตั้งกองบุญไว้ศาลากลางบ้านนะครับ ทุกคนก็สิออกมาร่วมกันอยู่นี่ซอยกันเฮ็ดนะครับบ่ว่าสิเป็น ห่อข้าวต้มขนม นะครับจัดเตรียมบางคนก็ขนกล้วยอ้อยซอยปี นะครับ เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างออกมาโฮมกัน มาร่วมกันบางสิ่งบางอย่างก็เอามาอยู่มากินกันบางสิ่งบางอย่างก็เอามาใส่กองบุญกันละครับ ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนที่ เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ พืชพันธุ์ธัญญาหารทุกสิ่งทุกอย่างก็เต็ม กองบุญอยู่ พี่น้องเห็นแล้วก็เป็นตาสะออนแล้วครับทุกคน นะครับ ไปครับย่างเลาะชมเบิ่งไปเรื่อยๆว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่นะครับน้อยนักน้อยหนานะครับเพราะสิมีโอกาสดีๆนะครับที่ได้มา เบิ่งว่าพฤติกรรมของชุมชนนะครับต่างๆนะครับเพิ่น ร่วมตัวกันทำบุญ กฐินนี่ บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับที่เราสิมาพ้อแต่จุดเริ่มต้นนะครับของการเริ่มต้นที่ทำบุญ จัดงานบุญกันนะครับ ส่วนสิ ส่วนมากที่เราไปเห็นไปเที่ยวงานเนี่ยเราไปมือบุญกันนะครับ แต่ว่าก่อนมือบุญนี่เพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่เนี่ยเราส่วนมากเขาสิบ่ค่อยรู้กันนะครับ จังมื้อนี้นะครับโอกาสดีเราได้มาถ่ายทำคลิปเพื่อให้ ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันนะครับว่าก่อนสิเป็นบุญนี่เขาเจ้ายากง่ายกันส่ำใดนะครับเขาเจ้าก็สิแบ่งหน้าที่กันหลายๆด้านนะครับ คนส่วนหนึ่งก็เฮ็ดอีกส่วนหนึ่งแบ่งกันไปเฮ็ดคนละ ส่วนกันนะครับ ฝ่ายแม่ครัวก็จัดการทั้งครัวทั้งหยัง นะครับ ทุกคนมาทำงานนี่ต้องได้อยู่ได้กินกันนะครับอิ่มหนำสำราญนะครับ สถานที่ก็ต้องตกแต่งให้สวยงามน่าดูชมกันนะครับ ซึ่งมื้ออื่นนี่ก็จะมี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับจึงมีขบวนแห่กองกฐินรอบหมู่บ้าน นะครับ ต้อง ตกแต่งรถลานะครับให้ดูสวยงาม นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ดีๆนะครับมานั่งกินข้าวซุ่มกันหลายๆคนนะครับ ซึ่งบ่มีโอกาสที่ ที่มานั่งซุ่มกันแบบนี้ได้นะครับ นอกจากยามงานบุญเท่านั้นนะครับ บ่ฮู้ว่าเขตทางอื่นนะครับที่เป็นรูปแบบเดียวกันนี้บ่นะครับ จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อใต้คลิปเฮานะครับ สามารถ ทักทายกันเข้าเข้ามานะครับเว้าประสบการณ์สู่กันฟังได้ปรึกษาหารือนะครับ นะครับคลิปนี้เฮาก็ฝากนะครับบ้านสามโคกนะครับ บ่ว่าจะเป็นทาง YouTube บ่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พื้นที่เฮานะครับก็คือบ้านโคกกลางนะครับตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬเด้อทุกคน ที่เฮานำเสนอกันมื้อนี้นะครับ
ต้มบักมี่อัน
ผู้ซอยอย่างดีนะครับล้างถ้วย <laughs> ผู้ซอยอย่างดี <laughs> ครับทุกคนนะครับในที่สุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อม เสร็จสรรพเรียบร้อยกันพร้อมอุดมสมบูรณ์พร้อมเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ พร้อมสำหรับมื้ออื่นที่จะเป็นวันรวมนะครับ ซึ่งมื้ออื่นนี่ก็จะแขกเบิดบ้านนะครับ ทั้งสามสี่บ้านนะครับ ก็จะมาร่วมทำบุญอยู่ในพื้นที่นี้นะครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ทุกคนนะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็จะได้อำลาพระจากกันนะครับ สวัสดีครับ